สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นที่บอสบอยนะครับได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวบอยศิริชัยนะครับโดยบอสบอยโพสต์บอกว่าบทสนทนาบทหนึ่งนะครับวงเล็บโดยบอกว่าใจเกินร้อยงานหลายงานเยอะ ก็เป็นเพราะว่ารับงานในราคาถูก <laughs> เอ้าบอสบอยก็เลยบอกว่าเอาผมเอาผลงานเป็นตัวตั้ง ราคาผมประเมินจากค่าใช้จ่ายต่องานและการลงทุนซ่อมบำรุงอัปเดตในแต่ละปี ไม่ได้นะครับอ้างเอาชื่อเสียงหรือกระแสมากำหนดราคาผมบริหารได้ครับ ชัดเจนนะครับใครที่เคยฟังนะครับประเด็นนี้ก็น่าจะเกิดจากอ่ามันมีอยู่รอบหนึ่งที่บอสบอยนะครับไลฟ์แล้วก็พูดถึงในเรื่องของราคาที่บอสบอยก็บอกว่าไม่ได้รับเยอะนะครับแล้วก็บอกว่างานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอยู่ต่อเนื่องการันตีได้นะครับในปีที่ผ่านๆมาหรือว่าทุกปีก็มีงานล่วงหน้าอยู่เป็นประจำ ดังนั้นก็ อาจจะ ไปเข้าหูนะครับคนบางคน <laughs> หรือว่าบางกลุ่มนั่นแหละก็หยิบยกว่า บอยเนี่ยใจเกินร้อยเนี่ยได้งานเยอะก็เพราะว่าราคาถูกอันนี้แอดมิน เคยฟังบอสบอยมาพูดมาตั้งแต่ไหนเลยครับอันนี้ขอยืนยันเลยบอกว่าบอสบอยบอกว่าไม่อยากที่จะให้ราคาเนี่ยหมอลำเนี่ยมันสูงเกินไปเมื่อราคามันสูงเกินไป เจ้าภาพก็ไม่สามารถที่จะจ้างได้ นะครับ มันก็จะไปกระทบตรงจุดนั้นดังนั้นเอาราคาที่มันอยู่ได้ บอสบอยอยู่ได้เจ้าภาพอยู่ได้นะครับสามารถที่จะบริหารจัดการได้ ไม่ได้ตั้งที่จะกอบโกยอย่างเดียวว่าอย่างนั้นนะครับภาษาง่ายๆคือต้องยอมรับว่ากระแสบอสบอยกับซอแอนเนี่ยมาดีตลอดนะครับตั้งช่วงโควิดช่วงอะไรเนี่ยสามารถที่จะอัพราคาขึ้นราคาได้เรทสูงๆแต่บอสบอยก็ยังรับงานในราคาที่สามารถที่ทุกคนแตะต้องได้ดังนั้นแอดมินอยากจะบอกว่าของดีราคาถูกใครๆก็อยากได้นะครับแต่ถ้า ของถูกแล้วก็ไม่ดี แอดมินเชื่อว่าหลายคนก็คิดเหมือนกันว่าโอ้ยมันก็ถูกจริงแหละแต่มันไม่ดี ดังนั้นเราตัดสินใจ หาของที่มันดีที่มันเหมาะสมกับราคาดีกว่าอันนี้มันก็จะเป็นตัวเลือกเหมือนสินค้าทั่วไปนะครับ ลองคุณลองไปซื้อสินค้าสักชิ้นดิถ้ามีของดีแล้วราคาถูกอ่ะคุณจะเอาไหมแอดมินเชื่อว่าทุกคนเอา นะครับแต่ไปดูแล้วถูกจริงแต่โอ้โหคุณภาพมันก็ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับบางคนก็ไม่เอา นะครับแต่บางครั้ง เหมือนเราไปกินอาหารหรือไปซื้ออะไรเนี่ย ราคาของเกรดประมาณเนี้ยแต่ราคาสูงเราก็บ่น คือราคามันสูงเกินคุณภาพอย่างเงี้ย คนก็ไม่อยากที่จะ รับประทานไม่อยากที่จะซื้อมันก็เหมือนวงการหมอลำนะครับดังนั้นการตั้งราคาเนี่ยแอดมินมองว่า มันต้องสมเหตุสมผลนะครับ เอ่อมันต้องเหมาะสมในหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องราวนะครับ ดังบอสบอยเนี่ยในราคานี้แอดมินก็มองว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมที่บอสบอยพูดมาตลอดแล้วในส่วนตัวแอดมินก็มองว่าเหมาะสมนะครับไม่ได้โดดไม่ได้สูงเกินไป สำหรับหมอลำใจเกินร้อยดังนั้น คนที่เป็นเจ้าภาพก็เลือกนะครับราคาต่างกัน ห้าหมื่น หกหมื่น เนี่ย คิดนะครับมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะเหมือนกันนะ ห้าหมื่น เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะนะครับ ห้าหมื่น กับได้ของแบบนี้ นะครับ เออมันก็โอเคนะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับดังนั้นก็ทุกคนคงจะเข้าใจในการบริหารจัดการแต่ละวงไม่เหมือนกันบางวงนะครับที่รับเยอะเพราะว่าการบริหารจัดการ ก็อาจจะเยอะก็ได้ นะครับทั้งเรื่องค่าตัวเรื่องอะไรต่างๆวงนี้รับได้แค่นี้เพราะว่าบริหารจัดการภายในได้นะครับสามารถที่อยู่ได้ก็รับแค่นี้ดังนั้นแต่ละวงย่อมที่จะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนเมื่อคืนนะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสระบุรีมวกเหล็กมวกเหล็กนะครับก็มีอีกหนึ่งช่วงก่อนที่จะทำการแสดงหลังจากที่สวดมนต์ไหว้พระบอสบอยก็เรียกนะครับทีมงานทุกคนมาประชุมมานัดแนะกันมีหลายเรื่องที่จะปรับปรุงนะครับก็เป็นการปรับปรุงที่เป็นประจำอยู่แล้วสำหรับบอสบอยนะครับตรงจุดไหนที่บอสบอยมองว่าน่าจะ ปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าเสริม หรือว่าแก้ไขนะครับก็จะเป็นประจำแบบนี้เป็นการพูดคุยกันเพื่อที่จะให้ผลงานเนี่ยมันออกมาเยี่ยมออกมาดีที่สุด ในสายตาของทุกๆคนในสายตาคนที่มาดูมาชมนะครับก็จะได้เห็นอะไรที่มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดสำหรับไปดูนะครับว่าบอสบอยเพิ่มเติมจุดไหน นะครับแก้ไขตรงจุดไหนนะครับลองไปฟังจากบอสบอย
มามาเอินเด็กหน่อยมาคุณต้อย มานี่พี่พี่เม่นพี่แจ็คออกมาข้างหน้าเดี๋ยวพี่แจ็คให้ให้ดู ตัวประกอบพี่เม่นให้ดูฟอนต์เสิร์ฟเพราะว่า ตัวเองฟอนต์เสิร์ฟ อันทั้งพี่ อย่าลืมนะครับว่าการเช็คการทำงานมันไม่ได้มีแค่ครูต้อยคนเดียวมันยังมีหลายคนกว่านี้อยู่ถ้าเรารู้ว่าเรามีหน้าที่อะไรวันไหนที่เราตัดออกแล้วปรากฏว่าเงินมันหายเนี่ยเราต้องรู้แก่ใจตัวเองนะครับในส่วนนี้ ก็คือ ก็ยังยืนยันว่าอยู่เนี่ยมันสิบริหักจนเกินไปอยู่แล้ว นะครับการทำงานถ้ามันไม่ บางอย่างมันจำเป็นต้องหักถ้าไม่หักเราก็ไม่เป็นระเบียบเราก็ เรามันก็จะเสียผลงานเรา นะครับที่นี่ ฝากให้รักษาเรื่องมงกุฎทั้งของผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เม่นมานี่ ฟอนเสิร์ฟ พ่ออยากให้ เพลงสุดท้ายที่ในแต่ละช่วงคือเขาสิขึ้นคาบเกี่ยวแม่นบ่สมมติว่าจากเต้ยเขาฉากหนึ่งแล้วก็ไปเต้ยออกฉากที่สองแม่นบ่เต้ยออกฉากที่สองมันจะเป็นเพลงสุดท้ายแม่นบ่ พ่ออยากให้ ช่วงหลังช่วงเพลงจบฟ้อนเข้าไปบ่บ่บ่ต้องหยุดจึกแล้วก็สวัสดีจังซี่แม่ลูกมันมันจังคือเฮาซ้อมคือเพลงมันสิเพลงมันสคริปต์ไอ้ตั้มแล้วสิส่งทุกมื้ออยู่หรอกเพลงเฮาเบิ่งมาช่วงที่เฮาขึ้นฟ้อนเสิร์ฟในช่วงนั้น เพลงสุดท้ายมันคือเพลงหยัง แล้วก็ดนตรีอวยลงนี่คือเฮากับฟ้อนไหลเข้าไปเลยบ่แม่นมาบ่ายจริงๆแล้วก็ย่างไปหาอะไรอีเกาดากเกาหัวอยู่กับนี่ เออให้มันให้เขาเป็นท่าฟ้อนท่าสุดท้ายเฮาน่ะสมมุติว่าท่าใดก็เข้าไปแม่นบ่ เออเออท่าล่อก็ได้ก็คือฟ้อนเข้าไปเลยหายเข้าไปเลยมันจังบ่นั่นหาละคนก็ถึงนิ่งสวงกันน้ำทั้งไปจังซี่ก็มี อ่า เดี๋ยวนี้เฮากำหนดเป็นฉากแล้วเนาะฮอดฉากหารบ่ลูก เออฮอดฉากหาฉากหกฮอดฉากหาฉากหกเรื่องไอ้นั่นมันฮอดฉากหาเรื่องผ้าไผ่มันนี่ฮอดฉากหกมันบ่ เออ เออฟ้อนให้ครบหกฉากแล้วก็ไหลไหลลงคือเพลงสุดท้าย ดนตรีมันอวย บ่สั่นกะ เฮาสิฟังออกอยู่ดอกคันบ่สั่นก็งวกถาม ซุ่มหมอลำก็งึกข้อใส่เขาก็ได้ที่แรกๆอาจสิบ่ทันนั่น ผู้ใดลองเพลงอ่าสมมุติว่ามันสิเป็นคาบเกี่ยวเนาะฟ้อนเสือมันสิออก อ่าเต้ยเข่าฉากหนึ่งแล้วก็ไหลต่อฮอด เต้ยออกฉากสองเบิ่งมาเพลงสุดท้ายของ ของการเต้ยออกฉากสองเพลงใดเฮาก็เพราะแต่ดนตรีอวยลงเฮาก็ไหลคือวงโปงล่างนี่แหม เออแม่นโกดาจบ มันจังสิบ่ได้สวัสดีไปห้าละคนก็เดาแงกแงกแงกอยู่ฟ้อนเสือผู้ชาย ยังแอวอ่อนให้ผู้ผู้ชายเขาก็เฮ็ดเป็นให้มันคือหวานได้การฟ้อนฟ้อนฟ้อนก็คือมันบ่บ่ต้องเก๊กดอกลูกแต่ว่าหวานแต่ว่าก็บ่แม่นหวานจนหวานจนอันนั้นไปก็บ่ได้เด้เราคือนักแสดงนะ เข้าใจอยู่ว่าทุกอย่างมันคือความเท่าเทียมแต่ว่าอรรถรสในการชมเนี่ย การชม ผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องตีเนียนให้เราเหมือนหญิงแท้ที่สุดนะลูกอันนี้คือพ่อว่าได้อันนั้นนี่คือหมายถึงว่าพูดถึงความเป็นจริงในอารมณ์คนดูเราก็เอาให้นิ่งๆแบบพอดีพองามนะบ่แม่นมาเฮ็ดเบอร์เฮ็ดอีหยังโพโวเพเวออกไปอย่างประเด็นบ่แม่นเด้เราต้องดูความพร้อมเพรียงของคนอื่นด้วยจังผู้ชายคือกันเด้อลูก จิสาธิตก่อน อันนี้ผู้ชายนี่เนี่ยจะว่ามันเสียทาแม่มันอย่างจังเฮ็ดจังสี่ มือมันก็คือบ่ออกไปสุดๆเนี่ยมันหยุมยุงเสีย ว่าหมอลำนี่มีผู้หนึ่งคือป่อนสิทธิชัยคันมือใดกูแนมเบิ่งนี่ คันมือใดกูบ่แนมยุงสิ เขาต้องยึดมั่นแหมมันจังบ่ได้เว้ากันหลายเทื่อ นะครับแล้วก็หมอลำตัวประกอบเหมือนกัน ไม่ยิ่งกับสิญาติมันสินเนาะขันสินลามขันสินบ่ลามกับฟ้อนให้เนี่ยบ่แม่นว่ายางเข้าไปเลยนี่ลุงคืออยู่บนเวทีเราอ่ะมัน บ่แม่นว่าโอ้เขาเข้าไปแล้วคนบ่แนมเบิ่งดอกสายตาคนตาเป็นหาบจะว่าเป็นพันเป็นมหาละมือหาหกพันคนมันต้องมีผู้หนึ่งผู้ใดล่ะแนมเบิ่งเฮาเฮาต้องเบิ่งรายละเอียดเจ้าของพร้อมเด้บ่ว่ายางเข้าไปซื่อๆเบิ่งจังหวะพร้อม คาราเทียงหัวหน้าอยากฟ้อนคักก็นี่ผู้นี้แต่ว่าซุ่มทั้งหลังมันทั้งเขียวซื่อๆมันสิย่างต่ำกู เออเขาก็เอาแบบพอดีพองามนี่แหละก็ดูให้มันเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น balance กันน่ะ บ่ต้องไปจี้ตูดกันเกินไปค่อยๆย่างเข้าไปก็ได้ดอกมันสิเมิดฉาดแล้วแล้วก็เพลงตอนจบเต้ยลา จบก็คือจบอีหลี แต่ว่างงกับดนตรีอยู่เขาเฮ็ดอ่อนลงอ่อนลงแม่หางเทียมเขากับว่ามันสิจบมันเสด็จขึ้นมาอีก เออมันมันยังบ่ทันจบเด้นั่นลูกคือให้มันจบอีหลีก่อนแล้วเฮาก็สวัสดีแล้วเฮาจังลงอย่าลงมาก่อนเด้อ อันนี้คือเราเก็บรายละเอียดนะแต่สิ่งที่เราทำมันก็ดีแล้วแหละมันดีแล้วแต่ว่าอันนี้คือมาเก็บรายละเอียดให้มันดีกว่าเดิมนะครับฝากด้วยนะครับฝากพี่เม่นพี่ต้อยบอกอ่านี่น้ำเนเด้อตัวประกอบฟ้อนต้องฟ้อนเข้าไป ฟ้อนเฮ็ดท่าอิสระได้ตัวประกอบแต่ว่าฟ้อนเสิร์ฟเขามีท่าของเขา นะครับแต่ว่าเขาต้องฟ้อนอย่างหน่อยก็ออกไม่ออกมือบนยางโดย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 เข้าไปโลด ก็สิว่าเมื่อนาทีกูแล้วปัดดากนี้ก็สิบ่แม่นเด้ นะครับจนผู้แล้วสุดพาม่านผู้แล้วจังอันนั้น คันเขายิ้มใส่คนโบกมือใส่คนจักน้อยแบบแซวคนจักน้อยนี่หังสิมีเสน่ห์ขึ้นอีก นะครับก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็เพลงรวมเก้าปีหมอลำใจเกินร้อยเราก็เล่นใหญ่หน่อยแล้วก็ให้มีความรู้สึกว่าเราคือ แคทริยาแมคอินทอชคือจังเบิร์ดธงชัยออกไปนี่แหมเห็นบ่คือจังกล้องห้วยไร่คือจัง จินตลาพูนลาภออกไปหน้าเวทีนี่แหมคือจังคนกำลังส่องถาเบิ่งเจ้าของนี่แหมเขาก็เฮ็ดออกไปแบบบ่ต้องเขินดอกอันนี้ก็เฮ็ดดีอยู่กับใครก็สุปีอยู่แต่ว่าอยากให้มัน ดูสดใสกว่านี้นะครับก็มีแค่นี้ครับลูกๆแยกย้ายครับผม อ่า
นี่แหละนะครับก็คือผู้บริหารก็ต้องใส่ใจทุกรายละเอียดที่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงได้ดูแล้วมันไม่ smooth มันไม่สวยมันไม่งาม นะครับดังนั้นก็คือต้องปรับต้องแก้ไขกันก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่โตอะไรมากมายแต่มันก็ไม่น่ามองข้ามสำหรับผู้บริหารอย่างบอสบอยนะครับต้องการที่จะให้งานบนเวทีออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นโชว์แรกจนถึงเต้ยลาสุดท้ายทุกช่วงของบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คืออีกหนึ่ง ประเด็นที่หยิบมาฝากนะครับก็เป็นสองประเด็นแล้วกันนะครับประเด็นที่ ราคาถูกงานเยอะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยก็ออกมาตอบชัดเจนแล้วก็ในเรื่องของการ ปรับ นะครับในการแสดงบนเวทีของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ